สวัสดีครับตู้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นตู้บูชาวัตถุมงคล ของสำนักปู่ฤาษีกา แห่งบ้านดงมันตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เรา มีลูกศิษย์ลูกหานะครับได้ลกแมวมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับปู่ฤาษีกานะครับว่าลกแมวเนี่ยทางสายฤาษีเนี่ย ทางสายอีสานเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องเป็น เป็น
เชียง
มงคลหรือเปล่า
เป็นเครื่องรางของขลังที่หายากทีเดียวครับผม
ปู่ปู่ทางสายอ่ะเดี๋ยวก่อนมาเห็นเมื่อกี้เนี่ยเห็นปู่ลงคาถาหลวงปู่ปู่ลงคาถาอะไรครับ
นี่นะ
ครับ
ลงคาถาหัวใจขุนแผนครับ
ลงคาถาหัวใจขุนแผน
ครับ
ทำไมแมวต้องใช้คาถานี้ครับ
เป็นทางมหาเสน่ห์เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ จะใช้ได้สารพัดอย่างครับผม
ครับ เขาก็จะเอามาแปะทองในในทองนี่ปู่ลงคาถาหัวใจเขียนคาถาหัวใจขุนแผนบนแผ่นทอง
แล้วก็ ใช่ ใช่
แล้วก็แปะลงไป
ใช่ครับผมแล้วก็ คาถาบทหนึ่ง
ครับ
มันจะเป็นต้นตำรับของ หลวงปู่แพง
ครับ หลวงปู่แพงวัดไหนครับ
วัดวัดโพร้อยต้นครับผม
หลวงปู่แพงวัดโพลอยต้นอำเภอ
ใช่ครับ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันครับ
ครับ อยู่อยู่อยู่แถวไหนครับ
นี่ครับผม
ครับผม คาถาหลวงปู่แพง
ใช่
เกะด้านเป็นคาถาอะไรครับ
เป็นคาถาเอ่อ พระคาถาหนูเผือกครับผม
พระคาถาหนูเผือก
ใช่ตัวนี้ ถ้าใคร <coughs> ลงไปแล้ว ทางเมตตามหาเสน่ห์ทำมาค้าขายนี้โอเคครับผม
มีตัวว่าไหมครับปู่ปู่
มีดิ
อ่าเดี๋ยวปู่จะว่าให้ฟังนะครับเป็นวิทยาทานนะครับ
คาถาหนูเผือกครับผม เป็นบริวารของพระพระทิพเนตร
ปู่ลงคาถาหนูเผือก
ใช่ลงคาถาหนูเผือก
ลงลงลงบนแผ่นทอง
ใช่ลงบนแผ่นทองครับผม
นี่นะครับปู่กำลังทำเครื่องราง อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องรางได้
ใช่ครับผม เป็นของที่หายากพอสมควรครับผมไม่ใครไม่ใครใครไม่ใช่ว่าใครจะได้มาง่าย
ปู่ถ้าแมวถ้ามีบ้านมีแมวถ้าแมวไม่ให้ก็ไม่ได้
ๆไม่ได้ครับผมไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน
คือ ปู่เราเราต้องขอมันเหมือนกัน
ยาก ใช่ครับผม
นี่
ถ้าตัวมันจะให้เรา มันจะคาบมาให้เลยครับผม
ครับ
นี่แหละ นี่ถือว่าเป็นบุญของพวกท่านแล้วที่ได้มามันไม่ใช่ได้จะได้มาง่ายๆลกแมวนี้จะเป็นทาง
ครับ ครับ
ค้าขายเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม
ครับ
ทำสิ่งใดๆก็มักจะสมหวังทำสิ่งใดๆก็มักจะสำเร็จ นี่แหละครับผม
เดี๋ยวปู่เราต้องเสกสำทับด้วยคาถาอะไรครับ
คาถาหนูเผือก
คาถาหนูเผือก
ใช่
ครับ
หรือหัวใจขุนแผน
หัวใจและหรือตัวเดียวกัน
คนละตัว
หนูเผือกและหรือหัวใจและคาถาหัวใจขุนแผน
ใช่ครับผม
นี่ ปู่ไอตัวนี้เอาไว้ใช้ยังไงไอเครื่องไอรกแมวเนี่ยหรือพกใส่กระเป๋าไว้
พกใส่กระเป๋าไว้จะเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมสามารถดึงลูกค้าเข้ามาในร้านได้
ครับ ครับ
ตัวนี้ครับผม
นี่นะครับ
ไม่
คือไม่รกแมวหรือลูกกอกแมวใช้ได้ใช้ได้ลักษณะเดียวกันนะครับ
ใช้ได้ลักษณะเดียวกันครับผม
ครับ
นี่แหละ
เพราะปกติแมวมันจะกิน
แมวมันจะกินครับผม
ครับ
แต่ว่ามันไม่ค่อยจะได้ของมันง่ายๆยากครับผมที่จะมันจะให้ส่วนมากมันจะกินซะหมด
ครับ ถ้าถ้าเราถ้าเราขอมันมันจะเหลือไว้อันนี้เขาเขาหลอกขอไว้แล้วมันจะเหลือไว้
ใช่มันจะมันจะคาบมาให้เลยครับผม
ครับ เหมือนกันทุกที่นะครับถ้าใครเจอแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าเป็นของสกปรกของไม่ดีนะครับ
อืมของดีครับผม
เดี๋ยวปู่จะบริกรรมคาถาให้ฟังนะครับผมชอบฟังคาถาสายฤาษีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อปัฏฐาเจนะปิเมธากิปากเตนะกิคาเนอัปตลิมุตถาเปตวะอัฏฐังอติจะสัมตปังวิทสังอุตรามังมัตตวาสัมภเสเลหิเมตตาเสยะอามุสสาลิตาวเยวจตุเยยะมะโลอปัฏฐาเจ นะปิเมธากิปากเตนะกิคาเนอัปตลิมุตถาเปตวะอัฏฐังอติจะสัมตปังวิทสังอุตรามังมัตตวาสัมภเสเลหิเมตตาเสยะอามุสสาลิตาวเยวจตุเยยะมะโลอปัฏฐาเจ นัปปิเมธากิปากเตนะกิขาเนอัปตลิมุตถาเปตวะอัฏฐังอติจะสัมตปังวิทัสสังอุตรามังมัตตวาสัมภเสเลหิเมตตาเสยะอามุสสาลิตาวเยวจตุเยยะมะโล สุนะโมโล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  สุนะ นะโมพุทธายานะมะปะทะมะปะทะนะมะทะนะมะทะนะมะปะอิทโลเทนะมะตาติหะลิกังอากาสาอิทลิติอิทินิมิตังโพธิธามินะอุมะอุมะอานะนะอุมะอามะอุมะอานะอุมะนะอามะอุมะอามะอุนะมะอุนะมะอานะโมพุทธายานะมะปะทะมะปะทะนะมะทะนะมะทะนะมะปะอิทโลเทอิทานะนะนะมะตาติหังลิกังอากาสาอิทลิติอิทินิมิตังโพธิธามินะอุมะอุมะอานะนะอุมะอามะอุมะอานะอุมะนะอามะอุมะอามะอุนะมะอุนะมะอานะโมพุทธายานะมะปะทะมะปะทะนะมะทะนะมะทะนะมะปะอิทโลเทอิทานานานามาตาติหังลิกังอากาสาอิทลิติอิทินิมิตังโปติธามินะอุมะอุมะอานะนะอุมะอามะอุมะอานะอุมะนะอามะอุมะอามะอุนะมะอุอุนะมะอา ชั้นหนึ่งโลกีพุทธคุณังชั้นหนึ่งโลกีธรรมคุณังชั้นหนึ่งโลกี <coughs> สังฆคุณังชั้นหนึ่งโลกีพุทธคุณังชั้นหนึ่งโลกีธรรมคุณังชั้นหนึ่งโลกีสังฆคุณังชั้นหนึ่งโลกีพุทธคุณังชั้นหนึ่งโลกีธรรมคุณังชั้นหนึ่งโลกีสังฆคุณัง อมนิยมมหานิยมให้คนฮักคนเห็นหน้ากูกูหันหน้าหนีคนเห็นหน้ากูฮักกูมาโตมสิทธิสวาหมติดอมนิยมมหานิยมให้คนฮักคนเห็นหน้ากูกูหันหน้าหนีคนเห็นหน้ากูฮักกูมาโตมสิทธิสวาหมติดอมนิยมมหานิยมให้คนฮักคนเห็นหน้ากูกูหันหน้าหนีคนเห็นหน้ากูฮักกูหมดโตอมสิทธิสวาหมติด โอเค นี่เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำมาค้าขายร่ำรวย
อันนี้ปู่เวลาประสบของผลสำเร็จแล้วต้องต้องต้องซื้อปลาทูเลี้ยงเขาไหม
คือแล้วแต่เราครับผม แล้วแต่เราจะสะดวก
ครับ
ถ้าเรา ว่างถ้าเราพร้อม อย่างน้อยถ้าเราขอเขาได้แล้วอย่างน้อยเราก็ ไม่ไม่หรอกครับผมบางเราก็บางทีเราก็ หนึ่งใส่บาตรที่สวนบุญสวนกุศลไปให้แก่เขามั่ง
ครับ คือไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามที่มาจากสัตว์
ใช่
ครับ
นั่นแหละ
ใส่บาตรอุทิศส่วนกุศล
ใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นี่จะเอาให้ดูเป็นบัวขุนตานี่ภูสองหาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปู่แป๊บหนึ่ง
อ๋อนึกว่ามันฉีก
ไม่ใบเดียวแต่มันมีสองหาง
มันเป็นมาตั้งแต่ไอ้นั่นเลยเนาะ
ไม่มีใครทำมันหรอก
ภูภูสองหางอย่างเงี้ยมันปนมาในนี้หรือไง
ใช่
ถ้าถ้าซื้อต่างหากไปเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแพงอยู่
ครับ
อันนี้ได้มาจากไหน
ก็นี่แหละสั่งเขาซื้อมามันมันติดมาใบหนึ่ง
ภูสองหางใช้ทำอะไรปู่
ก็นี่แหละใช้ทำเป็นพวกผงเสน่ห์ยาแฝด
อันนี้เป็นใช้เป็นผงเสน่ห์ยาแฝดนะครับ
ใช่ครับผม
ภูสองหาง
ภูสองหางหรือจะใช้เป็นทางเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ก็ได้
ครับอันนี้ปู่ลงยันอะไรวะ
นี่นะ
ครับ
ถ้าลงยัน มหาเสน่ห์ครับผม
ครับ นี่ภูสองหาง
ภูสองหางครับผม
หายากนะครับ
หายากไม่ใช่จะหาได้ง่าย
อันนี้ถ้าเขาคัดมาปู่ก็อดเลย
ๆใช่อันนี้เขาไม่ได้คัดเขาเก็บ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 
นี่เขาคัดคัดคือคือเจ้าของสวนภูนะครับ
<laughs> เขาเขาไม่รู้หรอกครับผม
ถ้าตอนเก็บเนี่ยตอนเก็บเนี่ยทำได้ เพราะเขาเขาเก็บทีละใบ
ใช่ทีละใบ
นี่นะครับดูนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ คือคือจะเก็บ
คือคือเขาไม่รู้หรอกเขาเขาคือเขาก็รู้แค่ใบพลูแค่นั้นแหละวิธีใช้ไม่รู้ว่าเขาจะว่า ดี แบบไหนเขาไม่รู้ครับผม
ใครทำสวนภูนะครับ
เออ
แล้วก็ถ้าจะดีใหญ่ก็ คัดไว้กลุ่มเลยอันนี้ภูร่วมใจ
ใช่คือขนาดไม่ได้ลงคาถาแค่ถือใบพลูเก็บไว้พกใส่กระเป๋าเงินไว้นี่เงินทองจะไม่ขาดถุง
แค่แค่ภูสองใบภูสองหางเนี่ยนะ
ใช่ครับ
นี่นะ
หรือไม่มีลงคาถงคาถาอะไรมันก็มีดีของมันในตัวครับผม
ไม่ไม่ต้องปลุกเสกไม่ต้องอะไรเลย
ใช่
อันนี้เป็นเคล็ดนะครับเป็นเคล็ดโบราณเป็นเชื่อความเชื่อโบราณนะครับ
นี่ขั้น
พลูสองหาง
ภูสองหาง
นี่นะครับ
นี่แหละ
ที่เห็นอยู่นี่พลูบานตะไทยนะครับมีสองหาง
แม้แต่แม้แต่อดีตการพญาบางบางเขาเรียกบางลวกหรือบางอะไรนี่แหละ
ครับ
ที่เขาให้มาเรียกดวงวิญญาณของนางนางผมหอมอ่ะ
ครับ
ตัวนี้
เขาใช้ใบพลูนี้
ใช่
ครับ ปูอย่างนี้เราก็ไปพับใส่กระเป๋าไว้
ใช่
คือคือทำให้แห้ง
ทำให้แห้ง
แล้วก็พับใส่กระเป๋าไว้นะครับ
ใช่
นี่พลูสองหาง
ภูสองหาง
ปูปูนี่ปูก็เก็บไว้ทำผง
ใช่
ผงเสน่ห์ยาแฝก
เพราะว่าถ้าเจ็บไว้คนเดียวคนอื่นก็จะไม่ได้
ครับ
ต้องต้องแบ่งให้ <laughs> ลูกศิษย์ลูกหา
นี่นะครับถ้า
นี่แหละครับผม
ถ้าบ้านไหนทำสวนพลูนะครับ
อ่าก็
บอกไว้เลยนะครับเดินไปเนี่ยมันต้องมีบ้าง
อ่า มีครับผมแต่มันก็น้อยครับผมที่จะมี
ครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูที่บ้านแล้วพลูสองหาง
เออน้อยครับผมที่จะมีที่จะเห็นมัน
ครับ
ส่วนมากมันไม่ค่อยจะมี
ครับ
นี่แหละมันก็
นี่นี่ปู่เก็บไว้ต่างหากเลย เพราะเป็นคนม้วนเอง
ใช่ก็แม่บ้านเขาเป็นคนทำ
ครับ
เขาก็เลยเจอเขาก็เลยเออ ไปเก็บไว้ให้
ครับ
นี่แหละ
ครับขอบคุณครับปู่ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ